เอาละครับ ก็กลับมาต่อกันต่อแล้วกันนะ จาก part ที่แล้ว เออ ไม่สองสาวนั่นยังคุยกันไม่เสร็จกันเหรอ เราจะมาหาของที่เจ๊เดซี่ให้หาก่อนแล้วกันนะ ซึ่ง มันก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันมีจุด mark บอก ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะ อ้าวหายไปแล้ว อ๋อ นี่ไงยังมีเป็นโซนสีเหลืองคอยบอกด้วยนะ น่าอยู่แถวนี้แหละ น่าจะไม่ยาก เออ เพราะผมก็เคยหามาแล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิด มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้งนี่ฮะ โอเค นี่ไง เรียบร้อยครับ หามาอย่างง่ายดายนะ โอเค แล้วผมจะขึ้นฝั่งไงวะเนี่ย โอเค กลับทางเดิมก็ได้ ขอเก็บไว้ก่อนหนึ่งอัน เผื่อต้องใช้ ไป เจเดซี่ ผมหาเจอแล้ว อ้าว แล้วลิซ่านั่งทำอะไร เจ๊ครับ เจอแล้ว
Hey, you found it.
เฮ้ย นาย เจอมันแล้วนี่ ไหนๆนายก็เอามันมาแล้ว
And since you're carrying it,
ใส่ให้เจ๊หน่อยก็ดีนะจ๊ะ
you can hook it up.
เออแหม โอเคเจ๊ ให้ทำก็ต้องทำสินะเฮ้ย เราเป็นสุภาพบุรุษคนเดียวในนี้ด้วยดิ
Tell me again why you aren't doing this?
แล้วทำไมเธอไม่ใส่เองล่ะเนี่ย
I'm priming the ignition.
ถ้าฉันกำลังยุ่งอยู่ไงยะ
Is that even a thing?
แค่นั้นเองงั้นเหรอ
Are you done yet?
แล้วนายเสร็จยังนี่ เกือบแล้วครับ
Almost! Got it.
เสร็จแล้ว
Yes!
ใช่
Great!
เยี่ยม
We can take it from here.
เดี๋ยวพวกเราจะจัดการกันต่อเองนะ
You might want to check on Lisa before you go.
ก่อนนายจะไปไปหาลิซ่าก่อนก็ดีนะ โอเคครับ ได้เลยเจ๊ มีอะไรผมช่วยก็บอกได้นะ พี่สะใภ้ แล้วมองไหม <laughs> มอง มองไม่ได้เหรอ เออ แค่อยากจะรู้ว่าทำอะไร นะ โอเค ไปหาแฟนเราก่อน ไม่รู้แฟนหรือภรรยาเนี่ยฮะ เป็นไงมั่ง ทำเสียงหล่อไว้ก่อน
Every night I dream I'm in Hollywood.
ทุกคืนฉันจะฝันว่าฉันอยู่ ที่ฮอลลีวูด
And then I wake up here.
และจากนั้นฉันก็ตื่นขึ้นมาที่นี่
I'm sorry.
ผมขอโทษนะ ที่คุณพลาดโอกาสนั้นไปเนี่ย
You missed your show.
It's not your fault.
ไม่ใช่ความผิดนายหรอก
I should have insisted you skip skydiving.
ฉันน่าจะ ค้านเรื่องการโดดร่มนั่นนะ
The important thing is we're both safe.
ที่ สำคัญคือพวกเราทั้งคู่ปลอดภัย
But you saved me.
และนายช่วยฉันไว้
I'm here because of you.
ฉันรอดมาได้ก็เพราะนายนะ
What we need now is an action plan.
สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือมีแผนการ
Okay, I find Riley and our other friends.
ได้ เดี๋ยวผมจะตา มหาเล ลี่และเพื่อนๆที่เหลือเอง
You stay here and help Daisy with the
คุณอยู่ที่นี่แล้วคอยช่วยเจ๊เรื่องเรือนั่นนะ นะ
We nearly didn't make that escape.
เราเกือบ จะหนีกันไม่รอดแล้วนะตอนนั้นน่ะ ลิซ่าผมเอาอยู่นะไม่ต้องห่วง
Lisa, I've got this. Don't worry.
นะ เออ ปล่อยให้งานหนักเป็นของผมไป
Be careful.
ระวังตัวด้วยล่ะ
I better help Daisy.
โอเค สู้ๆนะจ๊ะ อ่าฮะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นยาระลึกชาติ ระลึก ระลึกอดีตนะ แต่เรายังไม่กินตอนนี้ครับ เราจะรอให้มันครบสามเม็ดก่อน มันจะกินได้สามรอบมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ โอเค ได้ skill มาแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยอัพ ไป โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีล่ะเนี่ย ฮึ ไม่ แต่วันนี้ว่าจะมาทำภารกิจยึดเกาะนะ อ้าว เฮ้ย ใครโทรมา สวัสดีครับ
Hello?
เจสัน ฉันโทรไปหานางหลายรอบแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น กันนะ
Vaas captured me.
มามันจับตัวผม ไว้น่ะ
I made it out with Lisa, but he still has the others.
ผมกับลิซ่าหนีรอดออกมาได้แต่มันก็ยังจับตัวคนอื่นไปอยู่
I'm not
แล้วผมก็ยัง ไม่แข็งแกร่ง
strong enough to get them out.
พอที่ช่วยพวกเขาออกมาได้ นายต้องใช้ความแข็งแกร่งสยบวาสซะ ฉันหาพลังแบบนั้นให้นายไม่ได้ แต่มีบางคนที่ทำได้ ไปหาซิต้าซะ นายพร้อมแล้ว นายต้องไปหาเธอนะ
Who is she?
เธอเป็นใครกันน่ะ เธอเป็นหัวหน้าของพวกเราน่ะ เธอนำแกไปที่ใจกลางของพลังนั้นได้ เธอจะแสดงให้นายเห็นถึงพลังที่แท้จริง วิหารของเธอตั้งอยู่ในป่า เดี๋ยวฉันจะไปเจอนายที่หน้า ประตูนะ
All right.
จัดไป
What have I gotten myself into?
นี่ฉันเอาตัว เองเข้ามาเจอกับอะไรอยู่วะเนี่ย นั่นน่ะสิ เป็นผมนี่คงกลัวและลนลานไปเรียบร้อยแหละครับ จังหวะนี้ <laughs> เออแต่มันฆ่าพี่ชายเราไง เป็นผมก็คงเอาให้ตายกันไปข้างแหละ ซึ่งข้างที่ตายก็น่าจะเป็นผมแหละมั้งจังหวะนี้ <laughs> โอเค อะไรของผมวะเนี่ย โอเค วันนี้เราจะไป เขาเรียกว่าอะไร ยึดเกาะ วันนี้เราจะไม่ทำภารกิจหลักนะ เราจะมาทำภารกิจตามใจผม ซึ่งก็คือยึดเกาะ เออ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ยึดเกาะนะ กะจะเล่นแค่ภารกิจหลักแหละครับ แต่ก็ดูไปดูมาแล้ว เอาซะหน่อยดีกว่านะ เพื่อเป็นการอัพเลเวลด้วยอะไรด้วย เออ เดี๋ยวมันจะไม่มีเลเวล skill ไปสู้ด่านท้ายๆนะ ก็นี่น่าจะเป็นภารกิจในการยึดเกาะ โอเค เดี๋ยวผมกำลังดูปืนอยู่ เออ บางปืนเราก็มีแล้วนะ เหมือนเราไปเก็บมาจากศัตรูได้หรือเปล่า เขาเลยมีให้เลยอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะ ไม่รู้อ่ะ มันมีให้เอง หรือเป็นเพราะผมเคยเล่นไปแล้ว เออ เพราะนี่มันก็เป็นปืนเก่าๆที่ผมเคยใช้เมื่อตอนนู้นแล้วนะ เออ ผมก็มาเข้าแอบเข้ามาเล่นบ้างอะไรบ้างแหละ เออ ถึงจะบอกว่าเล่นเกมนี้นานแล้ว แต่ผมก็เล่นแบบปะปายอ่ะ เออ เกมนี้มันก็สนุกดีนะ โอเค โอเค ตุนของแป๊บให้เรียบร้อย อ่า ระเบิด มีโมโลทอฟด้วย เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกัน อืม อ่า มีมีดชนเผ่าด้วย เปลี่ยนสิจ๊ะ รออะไร แม่ อ่า โอเค แค่นี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า ฮึ ยึดเกาะ ภารกิจในวันนี้ ข้าจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกแกให้หมดเลย ไอ้พวกโจรสลัดเถอะ ทำเสียงหล่อไหมวะเนี่ย ไป สู่ความเมืองว้าง อันไกลโพ้น วิฮิว โอเค ตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะตัดไปก่อนแล้วกัน ตัดตอนที่ใกล้จะถึงแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคนะ เนี่ยแหละครับ ต้องเก็บ ต้องเก็บ ฮะ เดี๋ยวไม่มีใช้แล้วจะยุ่ง เราต้องตระเตรียมของให้เรียบร้อยในการจะเจอพวกมัน นี่คนดูสิ เออ คนเดียวเองงั้นเหรอ พูดเป็นเล่นนะ เอ๊ะ น้อยแท้ล่ะ โอเค เข้าไปดูใกล้ๆสิ เอ้ย ได้ยินเสียงหมา เอ้ย แล้วใครเห็น เหมือนได้ยินเสียงหมาด้วยนะ จะเอ้ย เอา เฮ้ย เอา อยู่นี่งั้นนะ เอา อุ้ย เดี๋ยว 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 มันรู้ไหมเนี่ย มา น้องหมามานี่มา ล่อมันมาก่อน อุ้ย สองตัวเลย เอ้ย มันรู้แล้ว แม่ แม่อุตส่าห์หลบมาซะเนียน เอ้ย เฮ้ย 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 ดันพลาดเพราะหมา โอ้ย โอ้ย ใจเย็น อือ ปักก่อน เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้โห ว่าจะเนียนๆซะหน่อยพวกนี้ เออ มา ยังไง อย่าหนีดิ อย่าหนีดิ เออ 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 มันเห็นเลย มา เอาเห็นก็เห็นมา ยังไง ไม่ มันเรียกพวกมาด้วยครับ เขาเรียกไม่ได้ปลดเสาสัญญาณมาเลยนะ นี่ เอาไว้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บังอาจทำให้มันรู้ตัวกันเลยเนี่ย มาอีกตัวแล้ว เอ้ย โอเค เฮ้ย ผมยังมีคนรักหมาอยู่ด้วยอะ แต่เจองี้ก็ไม่ไหวนะ ไอหมาเวน มา ขอไปตั้งหลักก่อน โอเค บ้านนี้น่าจะเป็นที่ตั้งหลักได้ดี เอาติด โอเค หรือไม่ผมจะรอให้มันซาก่อนไหม แล้วค่อยลุย แหม่ แต่เอาเลยก็ได้วะ เออ มา โอเค มันยังไม่เห็นเรานะ มันยังไม่รู้ว่าเราหนีมาบนหินนี่แล้ว ยังไง ยังมีตัวที่เรายังไม่ได้มาร์ค นู่น กำลังวิ่งมา ทะลุต้นไม้ได้ไหม โอเค ทะลุได้ เฮ้ย นี่อีกตัว เอาเฮ้ย มันซิกแซก อ่ะ แหมมันน่าจะ cover กับอะไรอยู่สักอย่างยิงไม่เข้าเอ้ย กำลังเสริมมาแล้วครับแล้วมันเห็น เราหรือเปล่านี่ เห็นแล้วน่าจะเห็นแล้วโอเค เห็นก็เห็นเธอมา มากี่ตัวกำลังเสริมกันนะฮะโอเคตรงนี้ เออ ยังไง มาเหอะมาเหอะอย่าบ่น โอ๊ย โอเคเหมือนมันจะเห็นเราแล้วนะเราต้องย้ายทำเลแล้วครับ ย้ายไปที่อื่นเฮ้ยเฮ้ยโหเกือบตก เออเดี๋ยวตรงนี้ แหมแต่ไม่อยากอ้อมละอึ๊บโอเคเสียเลือดนิดหน่อย ได้อยู่ โอเคเราตุนเลือดมาเยอะครับไม่ต้องห่วงผมเก็บใบเขียวมาประมาณห้าสิบกว่าใบได้อะเฮ้ย ทางขวาก็มีงั้นเหรอ เอ๋ เอาเหมือน อ๋อมีนะแต่เหมือนจะไม่เกี่ยวกับเรา โอเคงั้นเอาตรงหน้าเราก่อนดีกว่ายังไม่อยากไป เลี้ยวไปที่อื่น เอาพวกเอาไอ้พวกฐานนี่ให้จบก่อน มาอยู่ไหนกันอีกฮึ ดูสิ โอเค สองนะ เอาก่อนเลยไหนๆมันก็รู้แล้วไม่ต้องแอบอีกต่อไปแล้ว โอ้ยว้าว เดี๋ยว โอเคแต่มันยังไม่เห็นเราเอามันก่อน อีกตัว มา มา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 โผล่หัวมา เอ้ยว้าวอีกเดี๋ยว อ่ะโอเค ยังไม่หมดครับ ยังได้ยินเสียงอยู่ โอเค รอให้มันเดินออกมา จะได้มีมุมยิง อยู่ไหนกันเฮ้ยอยู่ไหนกันนั่นไง สองตัวเลยนะ อ่ะเอ้ยไม่โดนเหรอ แม่นึกว่าโดน อ่ะ เอ้ยมันเห็นแล้วแล้วครับโอเคมันเห็นเราแล้ว แต่น่าจะเหลือแค่ตัวสุดท้ายเออตายไปซะ เอ้ยยังมีอีกเหรอนู้นหมดแล้ว นี่ไง โอ๊ยโอ๊ยอ่ะ โอเคน่าจะโอเคหมดแล้วครับ อู้ แม่เสียเพราะหมาแท้ๆแล้วไอ้พวกนี้ <laughs> มาเคลมอีกแล้วสินะ ทุกพี่ ไม่ช่วยผมเลยนะ แม่เสียเพราะหมาแท้ๆกะจะแบบเข้ามา stealth ซะหน่อยให้ตายเถอะ
No one will take this outpost away from us.
เออ เดี๋ยวขอเก็บของพวกนี้ก่อน
Jobs on the bulletin.
เดี๋ยวค่อยไปฐานต่อไป วันนี้เราจะยึดแถบนี้ให้หมด ไม่งั้นไม่สบายใจ ยึดไปจนถึงนู่นน่ะแถบที่ไปทำภารกิจกับที่ต้องที่ทุยที่จะต้องไปหาเจสซิต้าเออที่ต้องไปหาเดนนิสอ่ะ จะทำว่าจะทำไปถึงตรงนู้นเลยนะ เอา ไอชุมชนซุ้มโจรออกให้หมด เอ๊บ เฮ้ย
Come on, do this.
น่ารำคาญเรียกพวกเก่ง มาดูซิมีอะไรมั่ง โอเคเจอยาก็ได้กระสุน อ่ะแล้วก็เหมือนเมื่อกี้แม่ ผมไม่ได้เอาปืนใส่มาดิใช่ไหมมีปืนนี้ให้ใช้นะอุตส่าห์แต่งซะดิบดีตอนแรกโอเคมาแทนปืนนี้ ปืนจอห์นวิก กะทำแบบจอห์นวิกเท่ๆซะหน่อย สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำเองนี่มันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหว กะจะยิงแบบเท่ๆซะหน่อย part ที่แล้วในถ้ำในก่อนที่จะไปหาตัวลิซ่า เออ โอเค ใส่ option ให้หมด ใส่ไม้หมดอ่ะนี่ใช้อันนี้ สีขาวเออ มีอะไรอีก โอเค เรียบร้อย นะ มีอะไรขายไหม อ่ะนิดหน่อยก็เอาไปสิบสี่บาท อืมกระสุน sniper ด้วยเออเกือบลืม โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วแล้วก็ อันนี้ ไม่ไม่ใช่ดิเอออันนี้ดิเออ ไม่ แต่ตังค์ไม่พอครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อนก็ได้วะโอเคงั้นไปที่ต่อไปเลยแล้วกันนะอันนี้เก็บไม่ได้โอเค ต่อไปก็ แถบล่าง นี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาตรงนี้โอเคแล้วก็ไปตรงนู้นจัดไปตรงนี้มีให้ล่ากวางนะ โอเคงั้นเดี๋ยว ไปบ้านด็อกเตอร์แล้วบินไปแล้วกัน อืม น่าจะถึงแล้วมั้ง โอเคแล้วก็ต้องไปเปิด map ตรงแถวแถว quest จัดไป เฮ้ยไม่มีฉลามนะจ๊ะแต่ลงตรงพื้นก็ได้วะ โอเคตอนแรกว่าจะหล่นลงตรงน้ำแล้วก็ว่ายไป เพราะนึกว่ามันจะมีอยู่แถวนี้หมายถึงโจรน่ะแต่ โอ้ยเอาเอาเอา เอาไฟไหม้เอาแล้วจะปัดจะปัดไฟไม่ได้จะใช้ยา เออนึกว่ามีอยู่แถวนี้ให้ตายเถอะกลัวไปเองแท้ๆเอาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เหมือนมันกำลังกรีดร้องอยู่ เอาเข้าไม่ได้อีก เอา เข้าทางนี้ก็ได้วะ เอาแล้วแค่ผ้าเนี่ยนะผ่านไม่ได้ ให้ตายเถอะผ้ามันแข็งขนาดนั้นเชียว โอเคมีของ โอเค เก็บหมดจังหวะนี้เก็บหมด ขอใบไม้เขียวหนึ่งอัน มา ดูสิ มีตัว sniper หนึ่งหน่วย อ่าฮะ ถ้าเลยหนึ่งคน ไอตัวนี้อีกหนึ่ง ไอตัวสายฟ้านี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เวลามีเหตุร้ายมันจะไปแจ้งเตือนหรือเปล่า แหม แต่มันออกมาแล้วครับ ออกมาทำอะไรเนี่ยฮะ เอามันก่อนเลยไหม เอาก่อนเลยไหม เฮ้ย นี่อีกหนึ่ง เฮ้ย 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 ตัว sniper งั้นเหรอ ตัว sniper มันหันมาพอดีนะ เดี๋ยว งั้นเอามันก่อนก็ได้ครับ ไอ้ sniper โอเค ปึ๊บ เออ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย มายืนฉี่ตรงนี้ฮึ อีกตัว แล้วก็นู่นอีก เฮ้ย มีตัวนู้นทางซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันโอ้อะไร มันเจอศพงั้นเหรอ งั้นต้องรีบเอาสินะ มันน่าจะเจอศพระแคะระคาย โอเค อีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้อยู่ไหน ทางซ้ายอ่ะ อ่ะ โดน แม่ อย่างรวดเร็ว และไร้ร่องรอย ฮ่า ไป ยึดฐานที่สองเรียบร้อย มา พวกลูกพี่มาเคมอีกแล้ว เออ ได้ skill แต้มมาแล้วเรียบร้อย แต่เดี๋ยวค่อย up เก็บไปก่อนทีเดียว เอ้ย พี่หลาม พี่หลามจะไล่มาทันไหมเนี่ยฮึเออ คงไม่ทันนะ <laughs> พอดีเจตสกีค่าเร็วกว่านะ โอเค ต่อไปจุดนี้ หลังจากนั้นก็น่าจะไปเปิด map แล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไร ทำลายฐานแถวๆใกล้ๆ quest หลัก อืม มา ตรงนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ ที่สูงดีกว่า ที่สูงเป็นจุดได้เปรียบของเราอ่ะ ชึบ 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 ไหน มา เฮ้ย มีพี่เสือด้วยนะ แม่ อย่างนี้ก็ทุ่นประหยัดกระสุนเราไปได้เยอะครับ ทุ่นแรงไปได้เยอะ โอเค มีพี่เสือช่วย เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่ามันมีกี่คนใน outpost นี้ อ่าฮะไอ้นั่นถือ sniper หนึ่งหน่วย อ่า ข้างล่างอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวชอบเปลี่ยนปืนผิดผมอ่ะ อ่ะ มา เอาตัว sniper ก่อนหนึ่งตัว เฮ้ย fuck อะไร งั้นเอาพี่เสือไปเลยแล้วกัน แหมมันเห็นเรางั้นเหรอ ผมก็สารเนียนแล้วนะนะ พี่เสือ พี่เสือไปช่วยผมด้วยดิ <laughs> พี่เสือไม่ใช่หนีเข้าป่า พี่เสือต้องมาช่วยผมก่อน เออ โอเค พี่เสือกำลังด้อมด้อมมองมองอยู่นะ เดี๋ยว ไอตัวกลางมันเห็นผมอ่ะ โอ้ย มันปาระเบิดมา ไอตัวไอฝั่งซ้ายก็เห็นด้วยงั้นเหรอสองตัว เอาเจอพี่เสือเจอแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอามันก่อนแล้วกัน มันน่าจะไปเบี่ยงเบนความสนใจกับพี่เสือแหละ โอเค ยังไง พี่เสือเอาเลย ผมเชียร์ฝั่งพี่อยู่ เอื้อเรียบร้อย มา แล้วเดี๋ยวไอ้พวกลูกพี่ชนเผ่านั้นต้องมาใช่ไหมแล้วถ้าเป็นอย่างที่ผมคิด ผมจะให้ลูกพี่เป็นการฆ่าในทางอ้อม โทษฐานไม่เอามาช่วยกันมั่งฮึมาดิ มายังมาแล้ว <laughs> โอเค พี่เสือ ผมแทงข้างพี่ไว้อยู่นะ แทงอะไรหรอ ผมเชียร์ข้างพี่อยู่นะ เออ กัดมันให้หมดอะเอาละครับ ฝั่งชนเผ่ารากหญ้ามีสามคนปะทะ อ้าว ไปไหนละ อ๋อ อยู่นี่ ปะทะลูกพี่เสือโคร่ง เบงกอล เบงกอล ยังไง จะฉะกันเลยไหมฮึจะฉะกันเลยไหม ยังไงลูกพี่เสือตอนนี้จังหวะนี้เดินดุ่มๆย่างสามขุมอยู่ครับ ไอ้นั่นก็ชนเผ่ารากหญ้าก็กระจายกำลังกันแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการเผชิญหน้าครับ ยังไม่มีการเผชิญหน้าเกิดขึ้นฮะ แต่พี่เสือเหมือนเห็นแล้วครับ จังหวะนี้พี่เสือเหมือนเห็นแล้ว รากหญ้าโนหนึ่งก็เหมือนจะเห็นเหมือนกัน เอาละครับ พี่เสือคำราม พี่เสือคำรามรากหญ้ายิงมาแล้วโนหนึ่งโอเค โนสองกับโนสามยังไม่เห็น เอาครับ พี่เสือเก็บโนหนึ่งไปแล้ว ไปหาโนสองเรียบร้อยครับ ตาย โอ้ย แต่พี่เสือก็โดนเยอะเหมือนกันครับ จังหวะนี้ เอามีสี่ตัวเหรอชนเผ่ารากหญ้า เอาจบที่ชนเผ่ารากหญ้าเป็นฝ่ายชนะให้ตายเถอะ แหม ผมอยากจะให้ลูกพี่เสือฆ่าพวกมันให้หมดเลย <laughs> มันไม่เคยที่จะช่วยผมเลยนะ มันมาเคลมตลอดเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ โอเค ไปเอาหนังพี่เสือก่อน อุ้ย ไม่ได้จะขึ้นทางนี้ซะหน่อย ขอเก็บหนังพี่เสือไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะนะ
The Empress is out. Truly continue on the path of the warrior.
อ่ะ
We should take a look at the job.
หนังของพี่เสือนี้ ผมจะใช้ให้คุ้มเลยทีเดียวเชียวล่ะนะ โอเค หลังจาก ต่อไปก็ข้างล่างสินะ แล้วก็ค่อยไปเปิดแมปตรงนู้น แล้วก็มายึดตรงนี้ โอเค น่าจะได้ เท่าไหร่ โอ้ย ยังได้อยู่ ผมยังไม่อยากอัดเกินหนึ่งชั่วโมง ไฟล์มันใหญ่เกินไป ไงก็ต้องตัดอยู่ดีแหละครับ นะ โอเค ไปต่อแล้วกันจังหวะนี้ อะจึ๊บ ดูซิ แม่ มุมไม่ดีอีกแล้ว เอ้า มีพี่หมูป่าด้วยนะรอบนี้ <laughs> เฮ้ย สามตัว อืม เหมือนเดิม เอาตัวสไนก่อน นะ พี่หมูป่าจะไม่มาวิ่งชนผมใช่ไหมฮะ เออ เมื่อกี้ก็ชนผมไปทีนะฮะ อย่านะ ชนผมนี่พวกมัน ถ้าผมยิงนี่พวกมันรู้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้น เราจะอ้อมๆไป มา สองตัวนะ บู๊เลยไหม บู๊เลยไหม แม่ เข้าไปสเตลธรรมดานี่แหละ เออ เขาเรียกว่าเล่นแบบ play safe จัดๆ ผมอ่ะ อ่ะ อุ้ย มันถือปืน เอ่อ ปืนกล machine gun ด้วยนะ โอเค สองตัว ง่ายๆละมั้ง เอาเฮ้ย เอ้ย เอาเฮ้ย มันเจออะไร งั้นเอาเลยก็ได้วะ สองตัวเอง โอเค ไม่น่าเจอศพ ไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่มันถือปืน machine gun อยู่ เอ้ย โอเค เอา นึกว่าโดนแล้ว ยังไม่ตาย เรียบร้อย แลกหนึ่งฐาน ได้กี่ฐานแล้ววะเนี่ย สามแล้วใช่ไหม จำไม่ได้แล้ว โอเค ขอละครับ โอ้ย เดี๋ยวต้องยึดอีกเยอะเลยนะ คงไม่ได้ยึดใน part นี้ part เดียวหรอมั้งฮะ เดี๋ยวจะแบ่งไปสัก หลายๆ part แล้วกัน จะตั้งชื่อตอนว่า ยุทธการยึดเกาะแล้วกัน อันนี้น่าเป็นครั้งที่หนึ่งนะ <laughs> รู้จะมีกี่ครั้งอ่ะ เออ สลับกันมั่ง เล่นภารกิจหลักกับไอ้ภารกิจยึดเกาะมั่ง หรือถ้าอยากให้ผมลุยแค่ภารกิจหลักก็บอกกันได้นะ เออ แต่ยังไงของมันก็ต้องกินต้องใช้ครับ ต้องฟาร์มอะไรด้วยนะ โอเค ไปเปิด map แล้วก็ไปเตรียมตัวหาซิต้า เออ ต้องไปยึดฐานอีกฐานหนึ่งนี่หว่า ข้างบนนั้น ใช่ใช่ใช่ สามตัวอย่างนั้น เอ้ย โอ้ย มีลูกพี่หมีด้วยนะ เอ้ย น่าสน น่าสน ดูดิลูกพี่หมีจะเก่งเหมือนลูกพี่เสือหรือเปล่า แต่ อ่ะ ผมช่วยลบจำนวนประชากรไปก่อนแล้วกัน มันน่าจะรู้ตัวกันแล้วนะ อ่ะ มา ลูกพี่ อ่ะ ผมช่วยตัวแล้วกัน ช่วยอีกตัวแล้วกัน เออ เฮ้ย โห แต่มันมีปืนขี้โกง เออ เล่นกันแฟร์ๆหน่อย นะ ยังไง แต่เหมือนมันไม่เล็งเราเลยอ่ะ ไอตัวเนี้ย อ่ะ บอกว่าอย่าไปเล่นปืนนั้น โอเค สรุปแล้ว ลูกพี่หมีน่าจะตายไปแล้วมั้ง น่าจะโดนระเบิดไฟของไอตัวนี้ไปเรียบร้อย อ่ะ ตายแล้วครับลูกพี่หมี เอ๊ะ แกนี่ ฆ่าลูกพี่หมีเราเลย ยังไม่ได้ให้ลูกพี่หมีเราสำแดงเดชเลย แหมมันยิงปืน machine gun ใส่งี้ใครไปสู้ได้ เออ โอเค ดูดิ มีอะไรให้เก็บ เดี๋ยวค่อยไปขายที่หลัง โอเค วันนี้ของก็พร้อมอยู่ ยังไม่ต้องการอะไรมากมาย ไม่ เดินมาอย่างไกล โอเค นี่น่าเป็น เอาโพสต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะ ผมชักจะเริ่มมึนหัวแล้ว หลังจากไปปีนหอคอยมาเมื่อกี้ เออ แต่ตอนนั้นน่าตัดนะครับ เออ บอกไว้ก่อนตัดนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวลืมบอกตัวเอง <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย อะไรคือการบอกกับตัวเองไว้ก่อนวะ โอเค เอาก่อน อ่ะ เล่นตัวบนเหมือนเดิม มันอาจจะเน้นซุ่มหน่อยนะ รอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองทำให้มันแบบ เขาเรียกอะไรท้าทายยิ่งขึ้นแล้วกัน รอบต่อไปผมจะไม่ค่อยซุ่มแล้วกันนะ รอบนี้ขอซุ่มๆไปก่อนเพื่อความรวดเร็ว เออ แต่รอบหน้าอาจจะเร็วกว่านี้อีกด้วย <laughs> อาจจะไม่ไม่มาซุ่มบนที่สูงแล้ว อาจจะ challenge ตัวเองโดยการใช้แค่มีด หรือไม่ก็ใช้แค่ปืนกล ใช้ปืนป๊อกแป๊กอะไรเงี้ย ปืนธรรมดา อาจจะใช้แค่ระเบิด โอเค เดี๋ยวจะลอง challenge ตัวเองดู แต่ตอนนี้ part นี้เอาเป็น sniper ไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะ มันง่ายไงคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยอยากจะไปเดี่ยวมันมาก เอ้ย โอเค เออ ผมไม่ค่อยอยากไปเดี่ยวมันมากหรอก ไม่ค่อยอยากไปใส่เดี่ยวสักเท่าไหร่ มันเปลืองเลือด เปลืองชุดเกราะ เปลืองยา เปลืองกระสุนนะ โอเค ตัวท้าย มาเถอะ โอเค มาทางนี้ อ่ะ เรียบร้อย ยึดได้เรียบร้อย นะ โอเค ดูจากเวลาแล้ว แหม่ นี่เล่นมาจะชั่วโมงครึ่งแล้วงั้นเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว ขออนุญาตพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนอะ นะ
The man.
อะจึ๊บ
Me.
เออ เก็บของก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวไปขายของแล้วค่อยปิดคอมนะ อ่ะ ไม้หมดอะ จะได้ไปขายทีเดียว แปดบาทเองนั่นเหรอ ให้น้อยเกินบางที โอเค วันนี้ก็ประสบเป้าหมายเรียบร้อยนะ ยึดแถบนี้เรียบร้อย เหลือแถบอีกสองแถบมั้ง เออ ซึ่งเรามายึดกันรอบอื่นแล้วกันนะ อืม ส่วนพวกภารกิจเสริมไว้ก่อนแล้วกันเนอะ เอาแค่ภารกิจหลักไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ เออ โอเค งั้นก็ไม่น่ามีแล้วมั้ง ตรงนี้
Pirates. They're scum.
โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนอะ เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ part หน้าเราจะไปลุยภารกิจหลักกันต่อนะ โอเค ไปละ เจอกัน